เรื่องที่จะพูดเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่มันใหม่นะครับแต่ว่าเป็นครั้งแรกที่จะได้ พบปะกับพี่น้องประชาชนที่รัก ในเวทีใหญ่นะครับก็ก็เดี๋ยวก็คอยฟังแล้วกันนะครับ
ปรึกษาคุณนุ้งอิงยังไงบ้างคะที่เจนเวทีแล้วอ่ะ
โอ้โห
แต่คุณนึกให้ให้กำลังใจครับบอกว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวพอค่อยพูดแล้วมันก็ไหลออกมาเองมันก็ลื่นเองนะครับ
เกินไปเกินไป
มาไหม
ไม่นิดหน่อยครับนิดหน่อยครับ
แต่คุณเศรษฐาเขาพูดอยู่แล้วในเวทีธุรกิจอะไรก็พูดอยู่แล้ว
ครับ
แต่อาจจะ
เออใช่แต่อาจคน
บรรยากาศ
นั่นน่ะสิก็คนละคนละคนละโทนเหมือนกันนะความจริงนะครับ
ถามตอนนี้เขาเพิ่มความตื่นเต้นให้เราอ่ะ
ก็มีความประมาทเหมือนกันโอ้โหกดดันผมเหลือเกิน
ไม่ไม่ไม่กดดันหรอกไม่กดดันเพราะว่าเราไปเวลาไปเจอพี่น้องประชาชนแล้วมันจะมีพลังมา
ครับ
ทุกอย่างจะเป็นธรรมชาติเองครับ
อืม
แล้วคิดว่าจะใช้มุกอะไรดึงมวลชนให้ฟังเราจบการปราศรัยอะครับ
ไม่ไม่คงไม่มีมุกอะไรแหละครับก็เป็นความจริงที่ปรากฏอยู่ในบ้านเมืองครับนะครับ
หลังจากเวทีนี้แล้วจะขึ้นทุกๆเวทีหลังจากนี้ไหมคะ
พยายามครับคิดว่าน่าจะใช่ครับนะครับ
เรื่อง ถามเรื่องพื้นที่
อ่ะ
อ่าอ่าพื้นที่อ่ะ
เรื่องพื้นที่ค่ะจังหวัดพิจิตรค่ะเป็นของพลังประชารัฐทั้งสามเขตที่ผ่านมาครั้งนี้เราจะสามารถทำให้แลนด์สไลด์ได้ไหมคะ
โอ้อันนี้เรามีความมั่นใจอย่างมากนะคะด้วยนโยบายของเราแล้วก็ด้วยคนที่เป็นว่าที่ผู้สมัครสสนะคะก็ทำงานอย่างหนักเพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งนี้เราก็ยังไงก็มีความมั่นใจค่ะแต่ก็ต้องได้รับแรงสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนด้วยก็ขอทั้งสามคนเลยค่ะ
คุณเศรษฐาคะมีความเห็นมาจากทางสววันชัยค่ะ
ครับ
บอกว่าถ้าจะเป็นนักการเมืองต้องทิ้งคราบนักธุรกิจให้หมดสิ้น เพราะเขามองว่านักธุรกิจอ่ะส่วนใหญ่จะหวังผลประโยชน์
อืม
หวังผลกำไรอะค่ะ มากกว่าผลประโยชน์ของประชาชน
อันอันนี้อันนี้เป็นดวงหรือเป็นอะไรนะ
ครับ
เป็นเป็นดวงเหรอ
ก็
อันอันนี้ดูดวงหรืออันนี้เป็นเป็นยังไง
ก็ เป็นคำเตือนนะครับซึ่งก็ซึ่งซึ่งก็น้อมรับนะครับแต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยการที่ผมเข้ามาทำเริ่มเข้ามาทำการการเมืองเนี่ยผมก็มีขั้นตอนในการที่เราจะพยายามสลัดคราบตัวเองออกจากนักธุรกิจออกไป นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ leave without pay นะครับลางานโดยไม่รับผลตอบแทน แล้วก็โอนหุ้นให้บุตรให้บุตรธิดาไปนะครับซึ่งซึ่งเขาก็ต้องดำเนินการเรื่องจ่ายภาษีเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็เป็นก็เป็นแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับส่วนในระยะยาวก็ขอให้ดูกันไปแล้วกันนะครับก็ก็ขอบคุณสำหรับคำเตือนนะครับก็จะก็จะไม่ลืมนะครับแล้วก็จะปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เอาบ้านเมืองเอาประชาชนเป็นที่ตั้งครับขอบคุณครับ
เขาเขายังบอกต่อนะคะว่าถ้าสลัดคราบนักธุรกิจไม่หมดอ่ะจะเหมือนซ้ำรอยกับคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์อะค่ะ
ก็ผมตอบไปแล้วนะครับเมื่อกี้นี้ก็คงก็คงเป็นคำตอบอย่างนั้นนะครับก็ก็ขอให้ดูไปนะครับ
ไม่กังวลใช่ไหมคะว่าจะเป็นซ้ำรอยเดิม กับส่วนที่พรรคเพื่อไทยเคยเจอมา
ผมว่าระยะเวลามันก็เป็นตัวพิสูจน์อันหนึ่งนะครับว่าว่าว่าในอดีตเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ หลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องรัฐประหารนะครับเรื่องของ การปกครองบ้านเมืองซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราเองเราก็ต้องเราเองเราก็ต้อง ดูกันไปนะครับส่วนตัวผมเพิ่งเข้ามานะครับยังไม่ได้ยังไม่ได้เป็นอะไรเลยนอกจากเป็นประธานที่ปรึกษาของคุณอุ๊งอิ๊ง นะครับก็ขอให้เป็นขั้นเป็นตอนไปแล้วกันนะครับ
คุณอิงมองเรื่องนี้ยังไงคะเพราะว่าเขาพาดพิงไปถึงทั้งคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์เลยอะค่ะ
เอ่อในสิ่งที่อิงเห็นนะนะคะก็คือทั้งคุณพ่อคุณอาทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองอย่างมากมายนะคะการที่เรายังขึ้นเวทีและพูดถึงนโยบายที่ ยี่สิบ ปีที่แล้วที่ยังสามารถใช้ได้อยู่เพียงแต่เพิ่มในเรื่องของเทคโนโลยีเข้าไปเนี่ย อิงว่านั่นคือตัวพิสูจน์ ว่าประชาชนได้รับประโยชน์อะไรบ้าง จากทั้งคุณพ่อคุณอาที่ซึ่งเป็นนักธุรกิจมาก่อนนะคะแต่อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของคนค่ะก็รับฟังเช่นกันค่ะ
คุณเศรษฐามองกรณีคุณชูวิทย์ยังไงบ้างฮะที่ออกมาขย่มต่อเนื่องเลยครับ มองว่ามีจุดประสงค์อะไร สกัดการเมือง
ผมว่าผมว่าท่านก็คงเป็นการเตือนมาครับคงไม่มีอะไรหรอกครับนะครับผมก็น้อมรับอะครับก็ตอบไปแล้วในคำถามหลายๆคำถามนะครับ
เราก็ไม่ได้กังวลอะไรใช่ไหมครับ
ไม่อะครับก็ก็ รู้จักกันนะฮะ เราเราเรารู้จักกันผมเป็นนักธุรกิจมาสามสิบกว่าปีรู้จักคนเยอะ นะครับแล้วก็ก็คงก็คงเป็นคำเตือนนะครับวิธีการเตือนของแต่ละคนมันก็ต่างกันไป นะครับก็น้อมรับไว้แล้วกัน
ถ้ารู้จักกันอย่างเงี้ยจะมีการสื่อสารไปไหมฮะ
สื่อสารเรื่องอะไรครับ
ว่าถามเหตุผลอะไรยังไงครับ
ไม่คงคงคงไม่เหตุผลที่ต้องไปโทรศัพท์ไปหรืออะไรไปถ้าเขาก็เตือนมาแล้วครับก็ก็ก็รับฟังแล้วนะครับ
ห่วงไหมคะว่าพอเราเป็นบุคคลสำคัญทางการเมืองเนี่ยจะโดนขุดประวัติที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่าน
ผมว่าผมว่าการที่ก้าวเข้าไปจากการเป็นนักธุรกิจแล้วเปลี่ยนบทบาทของตัวเป็นนักการเมืองเนี่ยนะครับจะบอกว่าไม่กลัวอะไรเลยมันก็มันก็ไม่ใช่นะครับก็ต้องยอมรับว่ามันก็มีความหวาดระแวง แต่ว่าที่กลัวมากที่สุดก็คือกลัวไม่สามารถทำทำประโยชน์ให้พี่น้องประชาชนได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงพื้นที่วันนี้การมา พบปะกับพี่น้องประชาชนมาพบกับกับผู้ว่าผู้ผู้สมัครสสของของพรรคเราเนี่ย ก็น่าที่จะเป็นบันไดขั้นหนึ่งที่สามารถส่งต่อให้เราได้มี สิทธิ์เข้าไปบริหารจัดการบ้านเมืองนะครับก็หวังว่า พี่น้องชาวพิจิตรคงยกทั้งสามเขตนะครับเป็นส่วนหนึ่งของการที่ทำให้เราได้สามร้อยสิบ
เปิดหน้าการเมืองมายังไม่ถึงเดือนเลยค่ะก็โดนคำขู่มาตลอดแล้วค่ะคุณเศรษฐาค่ะ
อย่าไปถือเป็นคำขู่ก็แล้วกัน
เป็นคำเตือนแล้วกันครับเป็นคำเตือนแล้วก็แล้วก็เราอยู่ในเราอยู่ในพื้นที่สาธารณะก็เป็นธรรมดาครับที่ต้องที่ที่ที่ต้องรับคำเตือน
เป็นการตรวจสอบ
คำแนะนำนะครับก็อยู่ที่การปฏิบัติตัวของตัวเราเองมากกว่านะครับ
โอเคนะครับเวทีปราศัยพร้อมแล้วครับผมเดี๋ยวเจอที่เวทีเจอที่เวที
ยืนยันนะว่าตั้งใจครับ
นักข่าวไปที่เรือนไทยนะคะ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง